ความเร่งรีบในชีวิตประจำวันทำให้คนลืมพระเจ้าได้อย่างไร และเราจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร วิธีที่เราจะติดสนิทกับพระเจ้าโดยไม่หลงลืมพระเจ้าก็คือแต่ละวันให้อธิษฐานต่อพระเจ้า และให้แบ่งเวลาในการศึกษาพระคัมภีร์แต่ละสัปดาห์ก็ให้เข้านมัสการพระเจ้าอย่างนี้ ตื่นขึ้นมาก่อนจะไปทำอย่างอื่น อธิษฐานต่อพระเจ้าก่อน ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้ตื่นขึ้นมามีชีวิตขอพระองค์ทรงนำวันนี้อีกวันหนึ่ง นะฮะเมื่อทำงานหนึ่งวันหมดแล้วก่อนจะนอนก็อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าก่อนขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้ผ่านไปด้วยดีแล้วคืนนี้ขอให้หลับสบาย และพรุ่งนี้ขอให้ตื่นขึ้นมามีเรี่ยวแรงมีสติปัญญาเพื่อจะทำภารกิจที่ดีต่อไป นะฮะถึงวันนมัสการก็ไปนมัสการพระเจ้าด้วยวิธีนี้นี่เราก็จะไม่หลงลืม แต่ถ้าเราไม่ทำสิ่งเหล่านี้ให้เป็นนิสัย นะฮะมีคนสอนเราจึงจะรับฟังไม่มีคนสอนก็ เราไม่สามารถจะเข้าหาพระเจ้าได้ด้วยตัวเองเลย คนอย่างนี้เนี่ยฮะมันจะหลงลืมพระเจ้าทิ้งพระเจ้าได้ง่ายนะครับ